เอาละฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนิกในช่องของฮารุไกะแล้ววันนี้ผมก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องไว้โบกุโนคุโรโนโคโบยาสึอ่าถูกหรือเปล่าวะเอ่อเดี๋ยวขึ้นชื่อให้แล้วกันนะครับแล้วชื่อภาษาไทยเนี่ยก็มีชื่อเรื่องไว้เธอผู้เป็นอันตรายต่อใจผมซึ่งก็สามารถดูถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอปบิลลี่กันเลยนะครับแล้วตอนที่หนึ่งที่มันมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะต้องสมัครพรีเมียมเลยนะครับถ้าเกิดใครมีตังค์เล็กๆน้อยๆก็จะลืมไปดูกันนะเอ่อนั่นก็หมายความว่าต้องสมัครนั่นแหละครับถ้าเกิดใครไม่มีตังค์ก็มาดูผมสปอยได้เด้อเอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยงั้นผมก็ขอเริ่มคลิปสปอยอนิเมะกันเลยดีกว่า เปิดมาในตอนที่หนึ่งเราเนี่ยก็จะได้อยู่กับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยก็ได้อ่านหนังสือฆาตกรอยู่อะนะก็เป็นหนังสือวิธีฆ่านะครับซึ่งเขาก็ได้คิดในใจขึ้นมาเลยว่าทุกคนล้วนไม่รู้เลยว่าในโรงเรียนแห่งนี้ตอนที่กำลังสงบสุขอยู่เนี่ยมันเนี่ยกำลังจะตกอยู่ในอันตรายแล้วในจังหวะนั้นก็ได้มีพ่อหนุ่มหัวทองคนหนึ่งนะครับที่ได้มาชนตัวของพระเอกซึ่งเขาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่พอใจซะด้วยซึ่งในขณะนั้นพระเอกเนี่ยก็ได้คิดขึ้นมาเลยว่าถ้าเกิดเขาจับคัตเตอร์ขึ้นมาแล้วก็กรีดไปที่หน้าของชายคนนี้จะเป็นยังไงกันนะแต่แล้วเขาเนี่ยก็ได้ดึงสติตัวเองกลับมาก่อนที่จะได้พูดขึ้นมาว่านายน่ะทำแบบนั้นไม่ได้หรอกก่อนที่เขาจะได้มองไปที่หญิงสาวคนหนึ่งพร้อมกับได้พูดขึ้นมาในใจเลยว่าในตอนนี้เธอน่ะก็เป็นแค่คนเดียวเท่านั้นที่ผมน่ะอยากจะฆ่ามากที่สุดยามาดะอันสาวสวยอันดับหนึ่งของโรงเรียนซึ่งในขณะนั้นนะครับสาวสวยยามาดะน่ะก็ได้หันมาเจอกับพระเอกพอดีซึ่งเขาน่ะก็ได้สบตากันเลยก่อนที่ตัวของพระเอกจะได้สบตาหันไปอย่างไรก็เพราะว่าเขาน่ะกังวลว่าตัวของยามาดะนะครับจะมองเขาเปลี่ยนไปนะครับซึ่งในตอนนี้สาวน้อยยามาดะน่ะก็ดูเหมือนว่าจะมองเขาเปลี่ยนไปจริงๆด้วยตัวของพระเอกที่ได้เห็นแบบนี้เขาน่ะก็ได้คิดในใจขึ้นมาเลยว่า ดอยแด้ไอ้ผู้หญิงเฮงซวยผมจะทำให้เธอเสียใจที่กล้ามาดูถูกกันแบบเนี้ยพอถึงเวลาพักกลางวันแล้วเนี่ยตัวของพระเอกเนี่ยก็ได้จะไปที่ห้องสมุดนะครับก็เพราะว่าเขาเนี่ยก็อยากจะไปหาข้อมูลอะไรแบบนี้อย่างไรหรือว่าจะไปกินข้าวก็ได้แต่พอเขาเปิดมาแล้วก็ได้เจอกับยามาดะนะครับที่ตอนนี้เนี่ยก็กำลังกินอะไรบางอย่างอยู่อะไรซึ่งในมือของยามาดะก็น่าจะเป็นข้าวปั้นพอพระเอกเดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วตัวของยามาดะเนี่ยก็ได้บอกกับพระเอกไปเลยว่าช่วยอย่าบอกใครกับเรื่องนี้หน่อยนะในตอนนี้ตัวของพระเอกนะดูเหมือนว่าจะไม่ได้ยินอยู่นะแต่เขาน่ะก็สัญญาเอาไว้แล้วว่าเขาน่ะจะไม่พูดก็ได้แล้วตัวของพระเอกน่ะก็ได้เดินมาด้านหลังซึ่งเขาก็ได้คิดในใจขึ้นมาเลยว่าเดี๋ยวก่อนนะว่าแต่ทำไมยายนี่ถึงมาอยู่ห้องสมุดกันได้เลยเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะนี่น่ะก็อาจจะเป็นโอกาสดีที่เขาน่ะจะฆ่าตัวของยามาดะก็ได้แต่พอเขามองไปที่ยามาดะแล้วเขาน่ะก็กลับเปลี่ยนใจซะงั้นแล้วในจังหวะนั้นเนี่ยตัวของยามาดะน่ะก็ได้เอาเรขึ้นมาซึ่งเขาน่ะก็ได้กินไปอีกแล้วพระเอกที่ได้เห็นแบบนี้เขาน่ะก็ตกใจเป็นอย่างมากก่อนที่ตัวของยามาดะจะได้จับงานขึ้นมาแล้วก็หวังว่าจะทำอย่างนี้แต่พอเขาทำไปสักพักหนึ่งแล้วดูเหมือนว่าเขาน่าจะต้องการคัตเตอร์ถ้าเกิดไม่มีคัตเตอร์แล้วงานน่ะก็คงจะทำยากมากๆตัวของพระเอกที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเขาน่ะซึ่งก็มีคัตเตอร์ด้วยก่อนเขาที่จะคิดขึ้นมาเลยว่า ถ้าเกิดเขาเอาคัตเตอร์มาให้ตัวของยามาดะยามาดะน่ะจะต้องมองเขาเปลี่ยนไปแน่ๆเอ๊ะอะไรกันเนี่ยนี่เธอพกคัตเตอร์ไปมาด้วยเหรอน่าขยะแขยงชะมัดเลยไม่ฟะยังไงฉันน่ะก็ไม่ทำอะไรแบบนั้นแต่แล้วตัวของพระเอกเนี่ยก็ได้เดินไปหาตัวของยามาดะพร้อมกับได้ยื่นคัตเตอร์ไปให้กับเธอด้วยแต่เธอนั้นก็ไม่มีท่าทีตกใจเลยอย่าได้ก่อนที่เขาจะได้ขอบคุณตัวของพระเอกไปเลยอย่าได้ตัวของพระเอกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะตกใจเล็กน้อยพอพระเอกได้เห็นแบบนั้นเขาเนี่ยก็ได้รีบเดินกลับไปที่เดิมพร้อมกับได้ตกใจคูณสองก่อนที่เขาจะได้พูดขึ้นมาไว้อะไรกันนี่ฉันไม่ได้โดนรังเกียจใช่ไหมซึ่งในจังหวะนั้นก็ดูเหมือนว่าจะหมดเวลาพักกลางวันซะแล้วก่อนที่ตัวของพระเอกจะได้ไปแอบมองซึ่งตัวของน้องยามาดะนายก็ได้เอาคัตเตอร์นะครับใส่กับกระเป๋าตัวเองไปเลยอย่าได้น้องมายาดะนายเขานายก็ได้รีบเดินออกจากห้องก่อนที่พระเอกจะได้วิ่งตามแต่ทว่าก็ไม่ทันซะแล้วแล้วในวันต่อมาตัวของพระเอกนายก็ดูเหมือนว่าจะได้คัตเตอร์ซะแล้วพอเขาไปสัมผัสที่คัตเตอร์เขานายก็ตกใจเป็นอย่างมากเอ๊ะนี่มันอะไรกันไออุ่นยังอยู่เลยนี่นะอย่าบอกนะว่าเขาน่าจะจับมาตลอดทางพอพระเอกหันไปที่ยามาดะแล้วดูเหมือนว่าเพื่อนสาวของยามาดะน่ะจะได้บอกกับยามาดะไปไว้ไองานที่เธอทำเนี่ยดูเหมือนว่าจะทำออกมาไม่ได้นะเพราะงั้นฉันก็เลยเปลี่ยนตัวใหม่นะพระเอกที่ได้แอบดูอยู่เนี่ยเขาเนี่ยก็ถึงกับโกรธแบบขั้นขีดกันเลยนะครับเขาเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะฆ่าของยายผู้หญิงคนนี้ไปเลยก่อนที่เขาจะสังเกตไปที่ยามาดะซึ่งดูเหมือนว่ายามาดะน่ะจะไม่เสียใจเลยแม้แต่นิดเดียวจนทำให้ตัวของพระเอกเนี่ยได้คิดขึ้นมาเลยว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆหรอก่อนที่เพื่อนของยามาดะจะได้เอางานของยามาดะขึ้นมาซึ่งงานของยามาดะเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีคราบช็อกโกแลตติดอยู่ด้วยจนตัวของพระเอกได้พูดขึ้นมาเลยว่าแบบนั้นก็แย่ละสิครับพอได้เริ่มนำเสนอแล้วหน้าของยามาดะนั้นดูเหมือนว่าเธอน่าจะเศร้าเป็นอย่างมากจนได้ถึงคิวของตัวพระเอกพอตัวของพระเอกได้ออกมานำเสนอแล้วดูเหมือนว่าตัวของยามาดะน่าจะแอบร้องไห้แต่ดูเหมือนว่าโชคน่ะจะไม่เข้าข้างตัวของยามาดะเลยซึ่งในขณะนั้นก็ได้มีเครื่องบินนะครับลอยผ่านมาพอดีแล้วทุกคนในห้องก็ได้หันไปที่ยามาดะตัวของพระเอกที่ได้เห็นแบบนั้นเขาน่ะก็ได้ตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างขึ้นมาก่อนที่เขาจะได้เอาคัตเตอร์นะครับไปกรีดที่ผลงานของตัวเองซึ่งในขณะนั้นทุกคนน่ะก็ได้หันมาที่มองที่ตัวของพระเอกอย่างไรแล้วเพื่อนร่วมกลุ่มของพระเอกเนี่ยก็ได้ถามขึ้นมาเลยว่านี่นายทำอะไรลงไปก่อนที่ตัวของพระเอกจะได้บอกกับเพื่อนร่วมทีมไปว่านายน่ะก็นำเสนอเสร็จแล้วไม่ใช่หรอก็ไม่น่าจำเป็นเท่าไหร่นี่แล้วตัวของพระเอกก็ได้คิดในใจขึ้นมาเลยว่าถ้าเป็นแบบนี้ตัวของยามาดะน่ะก็สามารถร้องไห้ได้แบบเต็มที่แล้วก่อนที่เขาจะได้หันไปที่ยามาดะซึ่งในตอนนี้ยามาดะน่ะก็ happy เป็นอย่างมากก่อนที่เขาจะได้มองไปที่เครื่องบินอย่างนี้พระเอกที่ได้เห็นแบบนี้เขาน่ะก็สงสัยเลยว่าเนี่ยฉันทำอะไรลงไปฟะเราตัดมาที่พระเอกที่ตอนนี้เนี่ยก็กำลังแอบฟังเพื่อนร่วมห้องนะครับที่กำลังพูดขึ้นมาเลยไว้แล้วนายเนี่ยมีคนที่ชอบอยู่หรือเปล่าซึ่งไอโรนของเรานะครับก็ได้พูดขึ้นมาเลยไว้เออก็ชอบนะก็อย่างเช่นคุณฮารุไงตรงนั้นน่ะทุกคนที่ได้ยินไอโรนพูดอะไรแบบนี้ออกมาเนี่ยเขาน่ะก็ต่างเห็นเป็นเสียงเดียวกันนะครับเว้ย นายเนี่ยแม่งโคตรหื่นกามเลยจริงๆนะเราตัดภาพไปที่พระเอกกันดีกว่าซึ่งในตอนนี้เขาเนี่ยก็ได้มาห้องสมุดอีกแล้วเขาเนี่ยก็ได้เจอกับคุณยามาดะอีกแล้วอ่ะนะพอพระเอกเข้ามาแล้วดูเหมือนว่าคุณฮาระน่ะจะมาพอดีซึ่งตัวของน้องน่ะก็ได้พูดขึ้นมาเลยว่ายามาดะมาทำอะไรหรอแล้วตัวของยามาดะก็ได้ถามกับฮาระกลับไปไว้แล้วเธอเนี่ยมาทำอะไรหรอซึ่งตัวของฮาระก็ได้บอกไปว่าดูเหมือนว่าจะมีผู้ชายน่ะนัดฉันเอาไว้อย่าได้แล้วอยู่ๆตัวของไอโรนน่ะก็ได้เปิดประตูเข้ามาซึ่งตัวของพระเอกก็ได้คิดขึ้นมาเลยว่านี่น่ะจะต้องเป็นการสารภาพรักแน่นอนซึ่งพอไอโรนได้มาแล้วเขาน่ะก็ดูเหมือนว่าจะสารภาพรักจริงๆด้วยแต่ตัวของยามาดะน่ะก็ได้พูดขัดขึ้นมาซะก่อนแล้วยามาดะก็ได้พูดกับฮาระไปว่าดูเหมือนว่าเธอน่ะต้องการลดน้ำหนักสินะแต่ตัวของไอโรนน่ะก็ได้พูดขึ้นมาเลยว่าไม่ต้องลดหรอกครับถ้าเกิดเป็นไขมันแล้วก็ผมว่ายิ่งสะสมนะก็ยิ่งดีเห็นไหมครับถ้าเกิดเป็นเจ้าฉันแล้วมันน่ะจะยิ่งมีเสน่ห์มากๆเป็นเสน่ห์ของตัวเองเลยนะครับซึ่งน้องยามาดะที่ได้เห็นแบบนี้เขาน่ะก็ถึงกับหมดไฟกันเลยนะครับนี่มันบ้าอะไรของมันวะ ซึ่งในขณะนั้นตัวของพระเอกที่กำลังจะแอบฟังอยู่เนี่ยดูเหมือนว่าเขาน่าจะทำหนังสือตกใส่งั้นแล้วไอ้โรนน่ะก็ได้พูดขึ้นมาเลยว่าใครน่ะแอบฟังอยู่แต่ตัวของยามาดะก็ได้บอกไปว่าน่าจะเป็นเสียงแมวมั้ง แล้วตัวของพระเอกเนี่ยก็ได้คิดขึ้นมาเลยว่าจะบ้าหรอเสียงแมวจะมาอยู่ในห้องสมุดเนี่ยนะแต่พอเขาหันกลับไปก็ได้เห็นยามาดะน่ะที่กำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างกลับมาซึ่งเขาน่ะก็ได้คิดขึ้นมาเลยว่าอย่าบอกนะว่าจะให้ผมทำเสียงแมวจริงๆเนี่ยแล้วตัวของพระเอกเนี่ยก็ได้เริ่มทำเสียงแมวขึ้นมาซึ่งเสียงแมวของเขานั้นก็ทุเรศเป็นอย่างมากก่อนที่ยามาดะจะขอตัวไปดูซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ทำเสียงแมวนะครับให้กับตัวของพระเอกเนี่ยได้ดูด้วยซึ่งน้องฮาระที่นั่งอยู่เนี่ยเขาเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาเลยว่าน่าจะเป็นเสียงแมวทะเลาะกันนะคะก่อนที่ตัวของน้องฮาระกับไอโรนะครับจะลงเอยกันได้ดีก็เพราะว่าเสียงแมวเนี่ยแหละพอทั้งสองคนออกจากห้องสมุดแล้วตัวของยามาดะไหนก็ได้บอกกับพระเอกไปเลยว่า เฮ้ยรอดแล้วนะคะ เอ๊ะอะไรนะครับรอดแล้วเหรอแล้วน้องยามาดะไหนก็ได้ขอตัวไปก่อนแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ร้านหนังสือกันดีกว่าซึ่งในตอนนี้ตัวของพระเอกไหนก็ได้มาซื้อหนังสือซะด้วยซึ่งเขาไหนก็ได้ไปเจอกับหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งหนังสือเล่มนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นสไตล์การแต่งตัวอย่างไรแล้วในจังหวะนั้นตัวของยามาดะไหนก็ได้มาพอดีตัวของพระเอกที่ได้เห็นแบบนี้เขาไหนก็ได้รีบหลบทันทีกันเลยนะครับก่อนที่ยามาดะจะได้มาจับหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาพร้อมกับได้ทำท่าทางเหมือนว่าเธอน่ะจะเซ็นลายเซ็นซะงั้นแต่คนที่สนใจหนังสือของเธอเนี่ยดูเหมือนว่าเขาน่ะจะไม่รู้อย่างนะก่อนที่เขาจะได้เดินหนีไปเลยพอน้องยามาดะได้เห็นแบบนี้เขาน่ะก็ได้หงอยตามไปด้วยก่อนที่เขาจะได้เดินออกจากร้านแล้วพระเอกที่ได้เห็นแบบนี้เขาน่ะก็ได้หวังว่าจะซื้อหนังสือเล่มนี้ไปนะครับเราตัดภาพไปที่บ้านของพระเอกกันดีกว่าซึ่งในตอนนี้ตัวของพระเอกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะได้อ่านหนังสือซะแล้วก่อนที่เขาจะได้เปิดไปเปิดมาซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เจอกับยามาดะนะครับที่ได้แต่งเสื้อผ้ามากมายกันเลยอย่างนี้พอเขาได้ดูแล้วเขาเนี่ยก็ได้ตัดสินใจที่จะโยนทิ้งลงถังขยะก่อนที่ตัวของพระเอกจะได้มานอนคิดอะไรไปเรื่อยซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเก็บหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาขอดูหน่อยแล้วกันนะแล้วในวันต่อมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีไอ้หนุ่มนะครับมาจีบตัวของยามาดะซะด้วย ซึ่งพระเอกนะครับก็ได้เห็นซะด้วยอย่างนะซึ่งเขาน่ะก็ตกใจเป็นอย่างมากนั่นสินะครับยามาดะน่ะออกจะเป็นผู้หญิงที่น่ารักและก็สวยมากๆเธอเนี่ยก็ไม่น่าจะแปลกหรอกที่จะมีแฟนพอตัวของพระเอกเดินมาใกล้กับยามาดะแล้วดูเหมือนว่าไอ้หนุ่มคนนี้น่ะกำลังจะจีบตัวของยามาดะอยู่นะแต่ยามาดะเนี่ยดูเหมือนว่าเธอน่ะจะไม่สนใจไอ้หนุ่มคนนี้เลยแม้แต่นิดเดียวกันเลยนะครับจนไอ้หนุ่มคนนี้ได้ตามตื้อจนถึงที่สุดจนตัวของยามาดะน่ะแทบจะไม่มีทางไปกันแล้วอะนะซึ่งในจังหวะนั้นเพื่อนของยามาดะน่ะก็ตามหลังมาอยู่ด้วยตัวของพระเอกด้วยความที่ไม่รู้เขาน่ะก็ไม่รู้แล้วว่าจะทำอะไรลงไปดีอะไรกันตัวของผมนั้นจะทำแบบนี้จริงๆหรอทำเรื่องบ้าบอแบบนี้เนี่ยนะก่อนที่เขาจะได้โยนจักรยานตัวเองนะครับลงไปด้านหน้าซึ่งมันน่ะก็เป็นความเร็วมากๆแล้วจักรยานของพระเอกเนี่ยก็ได้ตกลงไปในน้ำกันเลย ยามาดะที่ได้เห็นนะครับเขาน่ะก็ได้รีบวิ่งไปดูอยู่นะก็หวังว่าจะไม่มีใครน่ะที่ได้รับบาดเจ็บพอยามาดะถามถึงสาเหตุแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าเพื่อนของยามาดะน่ะจะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดกันเลยนะครับแล้วเพื่อนของยามาดะก็ได้พูดขึ้นมาเลยว่าอิชิคาวะคุงโยนจักรยานตัวเองลงมานะสิแล้วตัวของยามาดะก็ได้ถามไปเลยว่าทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะซึ่งตัวของพระเอกน่ะก็ได้บอกกับยามาดะไปเลยว่าผมน่ะจับผิดนะครับพอดีผมจะเบรกกับคันเร่งเนี่ยสลับกันอย่างไร แล้วน้องยามาดะน่ะก็ได้หัวเราะออกมาก่อนที่น้องยามาดะจะได้บอกกับตัวของพระเอกไปว่าอิชิคาวะเนี่ยตลกจังเลยนะและแล้วตอนที่หนึ่งเนี่ยก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ